สวัสดีครับ ผม Ped เอง <laughs> วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม God Hand part ที่ 8 กันนะครับ กับการต่อสู้กับบอส Dr.Ion เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลย สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับการสู้บอสไอออนนะครับ ดูดิเขากำลังนั่งเท่อยู่เลยอะ ก่อนอื่นแล้วก็สำรวจก่อน โอ้โหไม่มีอะไรเลย โอ้โหมีแต่ผมกับบอส เยี่ยม ไม่มีตัวช่วยเหลือเลยเหรอ จัดไปฝีมืออย่างเดียว อู้อ้าวโอ้โหฟินฟินเก้าอี้นวดไฟฟ้า สุดยอด
What the?
What the?
That thing must be charging.
เหมือนกำลังชาร์จอยู่เลย
Hey!
เฮ้สวัสดี
Don't blow a circuit there, old man.
อย่าบอกนะว่าโดนไฟช็อตอยู่นะ อ้าวไม่ใช่ Dr.Ion ลุกแล้วครับ อ้าวอีกาคู่ไก่ ได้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 
Bring it on, tin can.
เข้ามาเถอะไอ้หุ่นกระป๋อง ตีนมาเหรอผมก็เอาแขนกลับไปกับเข็มเข็มแขน กอดแขน เฮ้ยอย่างนี้ไอ้นี่ วิ มันปล่อย rocket punch มาด้วยแต่ไม่โดน เอ้า ล่างแล้ว อู้อะ ไฟดูด ไม่ อู้โอเคมึนแล้ว เอ้า ลืมเปลี่ยนท่าลืมเปลี่ยนเลยว่า Yes Man คาร์บอมไม่อยู่แล้วแต่ก็ไม่เป็นไรจ้าโอ้เน่ แค่นี้ไม่พอ Star Platinum Servo โตเกียวโทมาเล่จัดไป100หมัดโอ้โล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 โอ้ แหก ตัวแตกกระจายเลยครับแต่มันประกอบใหม่ได้ The World โอ้อยู่นอกระยะโอ้หน้าแหกแกไม่เดินหนีแต่แกก็เข้ามาใกล้เกินสว่านนี่เจาะหน้าเลยนะเนี่ย อะไรมันจะโดนอีกแล้ว ล้อเลียนเหรอเดมแล้ว ซ้ายขวาไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วดูเหลือตีล้วนๆมาดิต่อยจนมึนผมบอกได้เลยสเต็ปเทพมากเลยโอ้ย โม้เยอะเป็นไงล่ะ โอ้แป๊บหนึ่งใจเย็นๆเราต้องใจเย็นสิ ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มึนแล้วเป็นไงแล้วเห็นไหม อะตะตะจ้าโอ้อะตะตะจ้าอะตะตะจ้าโอ้ ว่าจะไม่ใช้แล้วนะเนี่ย โอ้ กอดสตอบเอ้ากระทืบไปแค่ทีเดียว ตัวมันแตกกระจายก่อนโอ้โห มา เจอท่าสับหัวจากคุณยายคุณยายก็โหดสับหัว ที่ตัวระเบิด
Out of batteries?
อ้าวแบตหมดแล้วจ๊ะ เปรียง ด็อกเตอร์อายันแบตหมดซะแล้ว กำลังกระดึบไปอยู่
If you want this so bad, come and get it!
ต้องการไฟฟ้าเหรอจ๊ะ เอาไปเลย เสียบตูดนี่แหละต่อตรง เดินจากไปอย่าง เท่ๆ
So much for old Sparky.
เต็มอิ่มกับไฟฟ้าไปเลย ค่าไฟเก็บที่คุณมึงนะ ว้าว ว้าว ผมไม่ตายเลยเนี่ย <gasps> My God รู้สึกฟินแปลกๆ
Dr. Ion was such a great idea.
Dr.Ion โคตรเจ๋งเลย
I told you so, boss.
ผมบอกคุณไปแล้วบอส
Azel, it appears you failed us as well.
อาเซล ดูเหมือนแกจะ ทำให้เราผิดหวังนะ
I went to evaluate his power.
ฉันแค่ไป วัด พลังหมัดกันไม่ได้เอาจริงสักหน่อย
I have no need to explain myself.
You humans are truly selfish creatures.
มนุษย์นี่มันช่างเห็น แก่ตัวจริงๆ
You are nothing but the world's most successful parasites.
พวกแกมันก็แค่ปรสิตโลก
And you think demons are superior?
และแกคิดว่าปีศาจ
To achieve our paradise, we must remake this world.
มันดีนักหนาหรือไง จนกว่าเราจะสร้างสวงสวรรค์ได้พวกเราจะ
History has proven that humans are too weak to bring about any real changes.
จัดการโลกนี้ ประวัติศาสตร์ก็บอกแล้วว่ามนุษย์มันกากเกิน
Zell's right. Who cares about being superior?
ไป ฉันไม่สนใจอะไรทั้งนั้น แหละ
I care only about my fantasies.
ฉันจะสนใจที่ จะสร้างโลกแฟนตาซีของฉัน
Shannon!
ชา นอน
Now you like that know-it-all, pendejo?
อย่าสนใจเรื่องพวกนั้นเลยมา สนใจ ฉันดีกว่า
Shut up, you greasy idiot!
หุบปากไปเลยไอหมูอ้วนตัวเหม็น
Does it please?
เบล เซ่ผมขอโอกาสอีกครั้งหนึ่ง
Give me another shot at that jabron God Hand!
ผมจะไปจัดการ God Hand
Do not fail, especially not in demon form.
แกห้ามพลาดในร่างปีศาจนะ
I'm 100 times more powerful as a true demon!
ผมน่ะแข็งแกร่งกว่า100 เท่าของปีศาจทั่วไปเลยนะ
Very well.
ยอดไปเลย เอาแล้วได้เวลาเอาจริงในร่างปีศาจของเอลวิสแล้ว กับต่อไปนี้เป็นด่านที่ผมชอบที่สุดแล้ว เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ part หน้า สวัสดีทุกท่าน